สายไหมเข้าไปทำอะไรในบ้านน้อง
นอนได้ด้วยนะ
ฮะ เข้าไปทำไมในบ้านน้องดูดูดูมองดูมองดูทำตา ดูดูโกรธโกรธไม่มีให้สายไหมโกรธไม่ต้องบีบน้ำตา จะร้องไห้ทำไม มันไม่มีหรอกอันใหญ่อะร้องไห้อีก โอ้ อันนี้ของน้องก็สายไหมอยู่กรงไง
สายไหมก็เคยซื้อให้แต่ว่าไม่มีที่
ใช่ สองสายไหมก็เคยมีไงจำได้ไหม
อยู่หน้าบ้าน
เออเอาไหมล่ะฮะ
ไม่ต้องซื้อแล้วอยู่กรงก็ได้
สายไหมโตแล้วไงน้องเล็กอยู่เนี่ย แล้วไหมเข้าไปของน้องทำไมของน้องจะพังฮะ น้องร้องแล้วนะเห็นไหม โอ้ย ไหมนอนในกรงไหมไงไหมก็มีกรงของไหมไง
นี่นะคะพี่ดีไซน์มีลูก
แม่ว่าไม่ได้ร้องที่ไม่มีที่นอนหรอกมั้งร้องนี่ดึกมากเนี่ย
พี่ดีไซน์มีลูก
<laughs> ร้องที่พี่ดีไซน์อุ้มน้องมั้งผ้าปิดจมูกน้องเนี่ย หืม สายไหมน้อยใจแล้วมั้ง พี่ดีไซน์อุ้มน้องอ่ะหืม
จุ๊บหน่อย
งอน
จุ๊บหน่อย จุ๊บโดน
งอนแล้วสายไหมงอนแล้วแอะแอะ ไปล้างปาก
ดูพี่ใส่ไหมสิ
<laughs> ดูพี่สายไหมสิทุกคน <laughs> พี่สายไหมเข้าไปอยู่ในบ้านน้อง พี่สายไหมอิจฉาน้องน้องมีบ้าน โอ้โหดูสิตัวไม่ใช่น้อยๆเลย
เข้าไปได้ด้วย
เข้าไปได้ยังไงนะพี่ดีไซน์นะไม่น่าเชื่อนะว่าจะเข้าไปได้อะฮะ
ตอนแรกเข้าไปได้แค่หัว
ร้อนละสิออกมาฮะไหม
เปิดพระยังไว้ใช้ไหมกันนี้
ร้อนละสิทำไมหน้าสายไหมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผัด
หน้าดำ
เออเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผัดออกไปเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสาวน้อยหน้าดำนานแล้วนะเมื่อไหร่จะกลับมาหน้าขาวเหมือนเดิม
น้องหน้าดำ ต้องไปกัดชะปา
หืม โอ้โหสปาอะไรละอาบน้ำขัดให้ยังไม่ออกเลยร้องไห้เมื่อกี้ร้องไห้ เช็ดก่อนเช็ดก่อน
มีคนดราม่า
<laughs> ดราม่าแล้วหนึ่งตัว พี่ดีไซน์
ฮะ
มีคนแอบเล่นกระเป๋า
กระเป๋าแม่จุน
เอ้ยเอ้ย